สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ตอนนี้ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกการ support ทุกๆช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้เลยนะคะ และช่อง 12 ราศี The Tarot of the Prince นะคะ ลงคลิป 12 ราศีให้เรียบร้อยกับความรักนะคะ แล้วก็คลิปอื่นๆ ท่านใดที่เข้าไปกดรับฟังติดตามก็ขอขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ ในตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานความรักอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมาดูซิ ความรักความจริงอะไรกำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้รับรู้อะไรนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก อะไรกำลังที่จะเข้ามาหาคุณในความรักคะ ขอพลังงานความรัก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครกำลังเดินทางมาพบเจอกับคุณ พลังงานในตอนนี้ของคุณเป็นยังไง ความจริงอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ความจริงที่ไม่น่าเชื่ออะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับความรัก Queen of Pentacles ค่ะ ความจริงอะไรที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของความรัก The Death Knight of Pentacles ค่ะ รู้สึกว่า สิ่งที่คุณต้องการอยากให้มันเกิด ด้านหลังเป็น The Sun นะคะ ต้องการอยากให้มันเกิดขึ้น ต้องการอยากให้มันเป็นจริง กำลังที่จะเจอ คุณกำลังที่จะได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความรักที่คุณกำลังคุยกับใคร หรือว่าที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ Queen of Cups Queen of Pentacles คุณรู้อยู่บางอย่างว่าคุณกำลังอยากพิสูจน์กับคนคนนั้น อยากจะพิสูจน์ความจริง อยากที่พิสูจน์วันเวลา อยากที่จะให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างช้าๆ อยากที่จะชะลอ เพราะความรู้สึกของคุณบางสิ่งบางอย่างมันกำลังบอกให้คุณได้กล้าที่จะลอง ได้กล้าที่จะคุย ได้กล้าที่จะเรียนรู้นะคะ ทีนี้บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ การจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้เข้าใจรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่ปรากฏอยู่ในใจลึกๆของเขา หรือว่าอยู่ในใจลึกๆของคุณเอง เชื่อในความรู้สึก Sixth Sense ของคุณที่คุณจะได้รับ พลังงานบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือการได้เดินไปอย่างช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆ เพราะคุณจะเห็นบางสิ่งที่กำลังปรากฏให้คุณได้เห็นอย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดระยะทางแล้วก็ระยะเวลา นี่คือ The Death แล้วก็ Knight of Pentacles ค่ะ ความจริงที่ไม่น่าเชื่ออะไรของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Page of Wands คุณรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ว่าอะไรจริงไม่จริง คุณรู้สึกว่าอะไรที่คุณหวาดระแวงหรือว่าที่คุณรู้สึกนั้นนะคะ มันกำลังจะเกิดความจริงปรากฏขึ้น เช่น คุณอาจจะได้รับความเคลื่อนไหวการ action กับใครบางคนที่คุณรู้สึกรออยู่ หรือคุณกำลังที่จะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการ และความจริงอะไรเก่าๆเดิมๆบางอย่างกำลังที่จะทำให้คุณได้เข้าใจ ได้รู้ ได้ move on ไปต่อ ในสิ่งใหม่ หรือทำให้สิ่งสิ่งนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อยู่ที่คุณตัดสินใจ เรื่องจริงที่ไม่น่าเชื่อของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Knight of Cups ค่ะ มีบางอย่างที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า อะไรก็ตามที่กำลังเข้ามาหาคุณ ที่กำลังเข้ามาให้คุณได้พิสูจน์อยู่ตอนนี้อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังลังเลอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่ ว่ามันจะไปต่อได้ไหม แต่สิ่งที่จะเป็นบทพิสูจน์ได้นั่นก็คือ Knight of Cups เดินไปอย่างช้าๆและมั่นคงค่ะ เพราะตอนนี้คุณกำลังได้เรียนรู้บทเรียนครั้งใหม่ในความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนคนนั้นที่คุณกำลังคุยอยู่หรือว่าคุณกำลังดีลอยู่นั่นเอง บางอย่างที่คุณรอคอยคือความรักความโรแมนติกครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และความรักความโรแมนติกครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณรู้สึก Five of Wands Ten of Swords Six of Wands ค่ะ King of Pentacles สิ่งที่กำลังจะปรากฏบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น 1 อาจจะเกิดความขัดแย้งก่อนที่จะพูดความจริง ก่อนที่รู้ความจริง หรือได้รู้ความจริงมาก่อนแล้ว ถึงจะเกิดเรื่องราวบางเรื่องที่ได้มารู้จากปากของกันและกันนะคะ ทีนี้บางสิ่งบางอย่างที่เกิดในเรื่องราวของความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ อะไรบางอย่างกำลังจะทำให้คุณได้ขัดแย้ง เพื่อที่จะจบเริ่มต้นใหม่ ฟื้นฟูใหม่ เริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่ แต่บางครั้งบางอย่างในความรู้สึกของคุณนั้นกำลังที่จะได้เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกมากๆของใครบางคนที่คุณคุยแล้วคุณรู้สึก แต่วันเวลาเท่านั้นที่จะช่วยทำให้คุณได้เชื่อมั่นมั่นใจว่าคนนั้นคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่ จงมองหลักในความเป็นจริงที่คุณต้องการในความรักความสัมพันธ์มองยาวๆ จงใจเย็นในความสัมพันธ์ อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ จะบอกให้คุณได้รู้ว่าคนนี้เป็นคนยังไงนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าหวาดระแวงหรือลังเลนอยๆ รู้สึกดาวกับพลังงานของตัวเอง คุณปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มันไหลไปกับธรรมชาติหรือว่า ความรู้สึกเสียงเพลงนะคะของคุณ เพราะว่ามันจะทำให้คุณได้ซึมซับได้และได้เข้าใจกับการที่รักแล้วก็โฟกัสตัวเองมากขึ้น ฟังเสียงสัญญาณหัวใจของตัวคุณเองว่าตอนนี้คุณต้องการอะไรในความรักความสัมพันธ์ และคนที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้ เขาต้องการอะไรกับคุณนะคะ มีสมาธิสติกับตัวเองอยู่เสมอ และให้เชื่อมั่นว่าความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นความรักที่ Ace of Pentacles ต้องเป็นความรักที่มั่นคงยั่งยืนต่อกันและกัน เป็นความรักที่มีรักเดียวใจเดียวใช่คือใช่รักคือรัก เท่าเทียมกันแฟร์ๆซึ่งกันและกัน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน อะไรก็ตามแต่ถ้ามันยังไม่เกิดในเรื่องของระยะเวลาที่นานมากพอ แต่เกิดความขัดแย้งระหว่างทาง เกิดการปรับการจูนความไม่เข้าใจกันอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ถ้ามันไปต่อได้มันจะเกิดในเรื่องของการเข้าใจกันและกันด้วยเวลาที่ห่าง ด้วยเวลาที่เป็นประเด็นกันเกิดขึ้น แต่ถ้าสิ่งนั้น ความหยินหยางระหว่างคุณและเขา ความรู้สึกของคุณและเขา สิ่งที่ไม่เสมอกัน มันเป็นความขัดแย้งที่มันอาจจะจบไปโดยที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกกับบางสิ่งที่เปิดใจและที่ดีกว่าที่จะเกิดขึ้น มองยาวๆไกลๆนะคะ เพราะว่าบางท่านในที่นี้คุณกำลังเจอความรักแบบผู้ใหญ่มากๆ และ Two of Cups ค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้บางท่านบางอย่างจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักคู่รักกัน แต่บางท่านเพิ่งจะได้คุยเพิ่งจะได้เรียนรู้เพิ่งจะเป็นอะไรใหม่ๆซึ่งคุณยังไม่รู้เลยว่าเขาจะมาในทิศทางไหนใจเย็นๆไปก่อนนะคะวันเวลาจะช่วยกรองทุกอย่างเหตุและผลที่มันสอดคล้องไปกันต่อได้ได้หรือไม่ได้อะไรยังไงแต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะสะท้อนหรือกลับมาหาคุณนั้นจะต้องเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ขยับสถานะความสัมพันธ์อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขงอมในความรักแล้วที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านอาจจะต้องเลยในช่วงของ4ปีขึ้นไปนะคะถึงจะมองเห็นความรักความสัมพันธ์หรือว่าถึงจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าเป็นคนรักคู่รักกันแต่บางท่านอีกไม่นานเร็วๆนี้คุณกำลังได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างที่ค่อยๆหายไปกับคนที่คุณคุยนั่นเองค่ะนี่คือความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏวันเวลากำลังพิสูจน์ให้คุณได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วคุณรอคอยใครคุณรู้สึกถึงใครคุณฝันถึงใครคุณมีใครที่รอคุณอยู่ที่เป็นรักแท้จริงๆคุณกำลังพบเจอคนที่เกินความคาดฝันของคุณแต่สิ่งที่จะทำให้คุณได้เห็นความจริงได้รับรู้ความจริงที่เกิดขึ้นคือการเรียนรู้เขาคนนั้นด้วยตัวคุณเองสำคัญมากๆนะคะไม่มีใครตอบคุณได้นะคะได้ดีมากเท่าคุณรู้ด้วยตัวคุณเองความรักคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันทุกอย่างบนโลกใบนี้คือความรักคือความรักแล้วก็การเรียนรู้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นความรักที่คุณได้เจอ คุณกำลังได้เรียนรู้กับความสัมพันธ์ที่กำลังพาคุณไปสู่ความรักโรแมนติก ความรักนิรันดร์ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข Seven of Swords ใจเย็นนะคะ เพราะบางสิ่งบางอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่า ใครคือรักแท้ของคุณ ใครคือคนที่ใช่ของคุณ ใครคือความผูกพันของคุณ ตอนนี้คุณกำลังได้รับรู้พลังงาน connection connect กับใครบางคนค่ะ คนโสด สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจมันจบลงไปแล้ว คุณกำลังที่จะได้พบเจอความรักที่ดี ความรักที่มีคุณค่าที่คุณคู่ควร Knight of Cups และคนที่กำลัง ศึกษาดูใจกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวคุณจะมีเรื่องราวความขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้นเพื่อโชว์ความรู้สึก เพื่อโชว์ความเป็นไปธาตุแท้ของกันและกัน เพื่อที่จะได้ ดูว่ามันจะไปต่อได้ไหมหรืออะไรยังไง มันกำลังมีอุปสรรคเกิดขึ้น การสะดุดเกิดขึ้น บางอย่างเกิดขึ้น และบางท่านกำลังตัดสินใจที่จะได้เดินต่อ และได้ออกเดทกับใครใหม่ๆที่คุณรอคอยนะคะ บางท่านกำลังได้หวนกลับมาของใคร อีกคนหนึ่ง เหมือนกับว่าในใจของคุณนะคะ รอคอยกับใครบางสิ่งบางอย่าง รอคอยใครบางคนอยู่ แต่จะมีอีกคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขาคนที่คุณรอคอยไม่ใช่ แต่นะสำหรับบางท่านบอกเลยค่ะว่าคุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเป็น Twin Flame หรือว่าพลังงาน Soul Connection Spiritual Connection ที่กำลังหวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง และการกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาเปิดใจ เป็นคนรักเป็นความรักกัน Offer ความรักความสัมพันธ์ สละนะคะ สลัดความโสดไปโดยปริยายเลย นี่คือความจริงที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะปรากฏขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ ใครที่ไม่ใช่จะจบออกไปถอยออกไป เพราะคุณกำลังเข้มแข็ง เพราะคุณกำลังดูอยู่ว่าเขาคนนั้นคือใช่หรือไม่ใช่ และใครที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ของคุณ เขาคนนั้นจะโคจรกลับมาพบเจอกันกับคุณในช่วงเวลาของ Divine Timing ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกทุกๆคนกับบางอย่างที่กำลังจะปรากฏค่ะ สวยงามมากๆเลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดู Oracle Card Romance Angel สำหรับนี้ค่ะ ขอพลังงานความรักสำหรับทุกๆคนค่ะ What Waiting for อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ คุณกำลังที่จะได้รู้สึกถึงสัญชาตญาณของคุณว่าใครคือใช่หรือไม่ใช่ ใจเย็นๆหน่อยนะคะ กับคนที่คุณคุยหรือว่าคนที่คุณพบ และเชื่อใน Divine Timing เพราะว่า Divine Timing is at work on your love life ใครบางคนจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมีความรักที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ และ Heart to Heart Conversation ตอนนี้คุณรู้สึกได้ สัมผัสได้ ว้าว True Love ค่ะ This is the romance of a lifetime นี่คือช่วงเวลาแห่งความรักรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังที่จะได้ รู้ ได้เห็น ได้พบเจอ ได้สัมผัส ปรากฏการณ์แห่งความรักที่ไม่น่าเชื่อของความ รักความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้ ที่กำลังเข้ามาหรือว่าเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วจริงๆ เชื่อใน Divine Timing Heart to Heart Conversation เพราะตอนนี้คุณรู้สึกจงอนุญาตและปลดปล่อยให้พลังงานความรู้สึกของคุณเป็นไปตามธรรมชาติของคุณ ให้คุณรู้สึกมีความสุข เพราะว่าความสุขในตัวตนของคุณ ความสุขความสบายใจในตัวตนของคุณที่คุณเป็น Knight of Cups จะดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามาหาคุณ สวยงามมากๆ คุณจะได้รับการ offer ได้รับคนรักคู่รักที่สามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิต นี่คือพลังงานความรัก เรื่องจริงที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะปรากฏของความรักที่คุณกำลังได้เจอ ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ